Warapornในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเลยจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ดกับวราพรค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ทางป่าเห็ดแล้วพี่น้องค่ะ ไปเก็บเห็ดนำกันเนาะจ้า
เจอแล้วค่ะทุกคน ถอดเลยตรงนี้ ตั้งกล้องบ่ได้ ดอกงาม เห็นห้อยก็เจ้าตัดขาไปเนี่ย ไม่รู้ใคร โอ้งามเลย นี่ ขาไง เห็นไหมล่ะ เพิ่นบอกไปเบิดดอก เหลือ ตีนแกะดอกสีส้มค่ะพี่น้องค่ะ มีหมวกส้ม หมวกส้มแบบนี้ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยชอบมาก อุ้ยแต่บ่ ไปค่ะ นี่ทุกคน ดูสิ มันขึ้นอยู่ข้างคอน โอ้ย น้องค่ะมึงดู โอเค จ้ะ นี่นี่ อืม อันนี้ขาสั่นเพราะมันขึ้นอยู่กลางทาง ปึ๊บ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  นี่ค่ะ นี่ เจอเห็ดตีนแกะดอกงามอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ โมน นี่ค่ะ ได้จังซี่ โอ้ดอกใหญ่พูดนะ งาม โอเคค่ะ เห็ดตีนแกะค่ะทุกคนพี่มาตัว โอ้ยเจ้าเอาไปเร็วกินเลย นี่ก่อน ค่ะ
เบิ่งกับพี่น้อง วราพรย่างไก่มันนี่ <laughs> ย่างผ่านไปเลย ขากลับมา คือ คือมาเจอมัน
ดูดูดูนี่ พี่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 ทางยังเข้าไปแล้ว คันบ่เหลียวบ่สังเกตดีๆมันก็บ่เห็นซ่อนอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง นี่ ซ่อนดีแท้ โอเค นี่ค่ะทุกคน ดอกงามๆมือเก่าเลยพี่น้อง นี่ ถอดออกมาไม่แต่ แต่ขาใหญ่ๆพวก ใส่ตะกร้าไปก่อน เดี๋ยวหมุนหมุนกล้องไป เปีย ดอกเปีย เปีย เปีย ทุกคน ว่าละ ต่อค่ะพี่น้อง บริเวณนี้ดอกใหญ่แม่นบ่นี่ แม่นดีนี่เว้ย สละ มันเห็นเลยนี่เด้ ดอกนี้ ถอดขึ้นมา ดอกนี้ โอ้ยเห็ดซ่อนเลย จ้ะ โอ้ยใหญ่มาก อู้ละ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 สุดยอดเห็ด สุดยอดเห็ดค่ะ เดี๋ยวโทษที ปุ๊บมันเอา ดอก ยังมาทำเคลียร์ด้วยนี่ว่าจะมีบ่เนี่ย อีกคอยมัน อันนี้จนมันแบบขึ้นมาแบบนี้ ว้าว โอ้ว้าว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  ต้องลองว้าวเลยทีเนี้ย โอ้โหทุกคนค่ะ เป็นไปได้อย่างไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เมียนไปเลยนี่ มาเก็บดอกงามๆให้พี่น้อง โอ้ ว้าย รุด ไพ่ นี่ มันได้จังซี่ ละคร มันนอนเองแม่งนี่หรอกค่ะ โอ้ใบหญ้าบัง วางไว้นี่ก่อน นะ นี่เขาบอกว่าว่ามีเห็ด ข้างบนเลย นี่ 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 นี่โอเค โอ้คุณอ่ะ หยุดไปได้ เสีย นี่ค่ะ มาเดินป่าเก็บเห็ด รอบบ่ายวันนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน คือได้ เห็ดตีนแกะ เห็ดซองตะแคร่นั่นแหละ ทีนี้ก็ ฝนเริ่มจะตกแล้วค่ะ เดี๋ยว กลับบ้านค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ